มาแล้วค่ะกับรายการสวยแซบเว่อร์นะคะแหมช่วงนี้นะคะ ดูดวงแม่นเวอร์เวอร์นะคะ โดยเฉพาะลูกค้ามินนี่ดีทุกคนได้ดูดวงแบบเจาะลึกเข้าไปถึงแก่นถึงทรวง อยากจะรู้เรื่องอะไรเจาะเข้าไป อยากจะรู้เรื่องอะไรแม่นแน่ๆ กับหมอซีขยี้ดวงขยี้ไปถึงทรวงของคุณเลยทีเดียว หลายคนถูกอกถูกใจจองคิวกันให้แน่นเนืองนอง เดี๋ยวเราขึ้นเบอร์โทรหมอซีให้ ขึ้นไลน์ขึ้น IG ให้ใครที่อยากจะดูดวงแบบเจาะลึกกับหมอซีนะคะ แต่ตอนนี้สำหรับลูกค้ามินนี่ดีทุกคนที่สั่งซื้อผลิตภัณฑ์มินนี่ดี สามารถดูดวงกันแบบฟรีๆกับหมอซีขยี้ดวงกันนะคะแหมพลังมาเยอะเชียวแหมตอนนี้นะคะ บอกโปรโมชั่นกันก่อนเลย ใครที่อยากจะดูดวงกันแบบฟรีๆ ไม่ต้องจองคิวนะคะ ดูกันได้ในรายการตรงนี้ ผลิตภัณฑ์มินนี่ดี 1 ขวดวันนี้ 3,990 บาท ลดทันทีเหลือ 1,900 แต่ถ้าคุณเพิ่มเงิน 300 นะคะ อีกแค่ 300 คุณจะได้ฟรีไปอีก 1 ขวด ถ้าก็ได้ 2 ขวดในราคา 2,200 บาท จากราคาเต็ม 7,980 บาท โอ้โห ลดไปเยอะค่ะ ซื้อ 2 ขวดจะคุ้มกว่า
ค่ะ
รีบโทรมาที่หมายเลข 02
1049044 นะคะ กับมินนี่ดีวันนี้เลยค่ะ
ค่ะ จ้า และตอนนี้นะคะ ต้องขอต้อนรับหมอซีขยี้ดวง
สวัสดีค
สวัสดีครับสวัส่
สวัสดีค่ะ
ะ
ดีจ้า
แสบตาแสบตา
ถูกอกถูกใจกับหมอซี
อ่า
ถูกอกถูกใจตะกี้เห็นพี่มิ้นทำหน้าขยี้เลยขยี้เลย
ขยี้ ขยี้ขยี้
คันหลังมาเดินเกาให้หน่อย
อันนั้นซิว
อ๋อเราไม่ใช่แล้วเหรอ
จะบอกคุณผู้ชมนิดนึงว่าหมอซีเนี่ยเป็นการดูดวงโดยการผ่านไพ่พระจันทร์
ใช่
ซึ่งไพ่พระจันทร์เนี่ยจะเป็นไพ่ที่แตกต่างจากไพ่ทั่วไปยังไงนะคะหมอซี
ไพ่พระจันทร์เนี่ยเป็นไพ่ที่สะท้อนอารมณ์จิตใต้สำนึกลึกๆของคนออกมา
ค่ะ คือถ้าสมมุติเราจับได้อันไหนก็คือจิตใต้สำนึกของคุณจะเป็นอย่างนั้น
ใช่ ถูกต้อง
อ๋อ
สะท้อนออกมาเลย
สมมุติว่าถามว่าหมอซีคะหนูเนี่ย จะประกวดได้ที่หนึ่งไหมคะจับมาหนึ่งไพ่สามารถชี้ได้เลย
ใช่
เลิศตรงนี้หมอซีคะแฟนหนูอะมีกิ๊กหรือเปล่าคะหยิบมาเลยอย่างงี้
ใช่
ห้าคนอย่างนี้
ฟันมาเลย
รู้เรื่อง
ถูกต้อง
ตายเลยถ้าห้าคนเลิกเถอะพี่ว่า
เลิกเลยใช่ไหมเหมือนน้องจียอน
ไม่แล้วถามได้ลึกถึงขนาดที่ว่าหมอซีคะคือแฟนหนูอะช่วงนี้ไม่ค่อยทำการบ้านเลยอะค่ะเกี่ยวกับอะไรคะหยิบไพ่ได้ด้วยนะพอหยิบมาปุ๊บอ๋อเขามีกิ๊กอย่างนี้เลย
อืม
รู้เรื่องกันเลย
ถามได้ลึกขนาดนี้เพราะฉะนั้นถ้าเป็นเรื่องเบเบธรรมดาถามได้ง่ายมากแต่ก็ถามได้นะคะถึงเรื่องที่ดงที่ดินขายที่ดินขายนู่นนี่นั่นเรื่องที่อยู่อาศัยเรื่องอะไรถามได้แต่ตอนนี้ระหว่างที่เรากำลังพูดคุยกับหมอซีนี้ให้เจ้าหน้าที่ของเราติดต่อลูกค้ามินิดี
ใช่
ใช่แล้ว
นะคะที่เป็นลูกค้าเรานะคะ
ซึ่งหลายๆคนพี่มิ้นขาบอกเลยค่ะว่าชอบหมอซี
นี่
ถามจริงแล้วก็ตอบตรง
ใช่
ตอบแรงเพราะว่าตามลักษณะไพ่อย่างที่พี่มิ้นบอกไปเป็นไพ่พระจันทร์เป็นไพ่ที่แสดงให้เห็นถึงพฤติกรรมหรือว่าความรู้สึกของมนุษย์โดยตรงซึ่งตอนนี้ค่ะหนึ่งในลูกค้ามินนี่ดีเรามาแล้วต้อนรับเลยดี
ใช่
ค่ะ
กว่าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุณอะไรจ๊ะ คุณขวัญ ฮะ คุณปัดเหรอ คุณปัดใช้มินิดีเป็นไงบ้าง
ค่ะใช้ดีค่ะ
ใช้ด
ใช้ดี
ใช้ไปกี่ขวดแล้วคะ
ใช้ไปตอนนี้ขวดเดียวอยู่ค่ะ
อ่า
ขวดเดียวเนาะถ้าจะซื้อตอนนี้มีโปร2ขวดนะพูดเลย
เออ
นะคุณปัดเป็นผู้โชคดีได้ดูดวงกับหมอซีขยี้ดวงกันนะคะตอนนี้ต้องเสียงแหลมๆนิดนึงอยากถามเรื่องอะไรคะคุณปัด
เรื่องแต่งงานค่ะ
ว้าวถามว่า
อืม
ธันวานี้ได้แต่งหรือเปล่าคะ
ธันวานี้ได้แต่งไหม
เฮ้ยมันใกล้แล้วนะ
ใช่
ทำไมจะไม่ได้แต่งล่ะจ๊ะ
เอ๊ะ
กรีดฉันกรีดได้เลยเธอ
ได้แต่งได้แต่งเป็น
ตายแล้วประหางนกยุงดิ้นเออ
ฮะ
เป็นไปตามปรารถนา
พระจันทร์ไหมแกมองเงี้ยเป็นหางนกยุง
ฉันนี่ไง
อ๋อเหรอ
นะคุณปัดจะได้แต่งงานตามปรารถนานะ
อันนี้เป็นไพ่อะไรคะหมอซีจ๋า
ธันวานี้
แสดงว่าเคยกำหนดไว้แต่เลื่อนมาหรือเปล่า
พอดีจะเป็นมกราแล้วเลิกไม่ดีก็เลยจะเลื่อนเป็นธันวาหนูก็กลัว
อ่า
โอ้แมนเวอร์
ไม่ทัน
นะจ๊ะอีกเดือนหนึ่งก็ได้แล้วเนี่ยประมาณเนี้ยพฤศจิกาธันวาเนี่ยได้แล้ว
แมนเวอร์ ว้าย
ใช่ค่ะ
ได้แต่ง
สมปรารถนาเลยใช่
เลิ ศยินดีด้วยนะคุณปาด
ค่ะ
โอ้
อ่าคุณปัดอยากรู้อะไรถามได้เลยค่ะ
เนี่ยเห็นไหม
แล้วแฟนจะสอบติดตำรวจไหมคะ
แฟนจะสอบติดตำรวจไหมหมอซีจับไพ่ให้แล้วนะคะ
แฟนจะสอบติดตำรวจไหมหมอซี ทึบขึ้นมาเลยค่ะ
ติดยังไงก็ติด 100%
ว้า ย
ฟันไปเลยจ้ะเนี่ย
100% เลยเหรอหมอซี
ใช่ไพ่พระจันทร์บอกเลยว่า100%ยังไงก็ติดเธอผู้ใหญ่
โชคดี
อืม
สนับสนุนอยู่
นั่น
ใช่ค่ะ
อืม
<laughs> ดีจังเลย
เธอมีแต่เรื่องโชคดีนะคุณปาด
น่าอิจฉามากเลยผู้
ใช่
น่าอิจฉามากเลยเธอ
หญิงคนนี้ งานก็จะได้แต่งแฟนก็จะได้เลื่อนตำแหน่งโอ
เนาะ
้
แล้ว
โอ้ยถามอะไรอีกตัว
แล้วเรื่องการงานนะคะ
การเงิน
ฮะ
การงานของหนูการงานของ
ก็การงานของคุณปัดเอง
งานเหรอจ๊ะ
ใช่เป็นพอดี
ช่วงนี้เหมือนอยากอยู่คนเดียวไม่ค่อยอยากยุ่งกับใครเท่าไหร่นะ
ใช่ใช่
อ่า
นั่น ทำไมไหนเล่าซิ
อ๋อไม่หนูพอดีหลายเรื่องค่ะช่วงนี้เรื่อง
เรื่องคน
จะแต่งบ้างอะไรบ้าง
เพื่อนทำงานตอแหลเยอะ
ว้ายโอ้ชอบหมอซีตรงนี้แหละ
อืม
โหยคุณปัดจริงหรือเปล่าที่เพื่อนที่ทำงานตอแหลเยอะ
ประมาณนั้น
ว้าย
นั่น
น่ะ
เธอหมอซีขยี้ไปถึงซวงแล้วน่ะแม่นยิ่งกว่า
เธอก็เลยไม่อยากยุ่งกับใครไงฉันอยู่คนเดียวของฉันดีกว่าอะไร
ใช่ค่ะ
นี่ขนาดฉันไม่ได้เป็นเพื่อนเขานะอ๋อไม่ใช่ไม่เอาเป็นเพื่อนตัวเองเหรอ
อย่างเงี้ย
โอ้แล้วแบบนี้คุณปัดต้องทำยังไงอะคะหมอซีต้องทำยังไงถ้าเจอเพื่อนแบบนี้
คุณปัดต้องทำยังไงดี นี่จากคุณปัดไพ่ lover ขึ้นมาให้ความรักให้ความเอาใจใส่แล้วก็เปิดใจให้เขาเยอะๆ
คือ
อื
เขาไม่ดีมาแต่เราดีไป
ม
ใช่ใช่ก็
ชนะคนด้วยความดี
ซื้อใจเขา
ใช่
ใช่จ้ะเห็นไหมไพ่ใบนี้มันสวยมากเลย รูปมันจะอาจจะล่อแหลมนิดนึงนะใครไม่เคยเห็น
อยากจะได้ไพ่นี้เหลือเกินคืนนี้
อยากไปทำอะไรคุณพี่
ฮะอยากจะได้ไว้กอดไงเห็นไพ่
อ๋อ
อ๋อ
พระจันทร์เขากอดกัน
นั่นนั่นนะ
เฮ้ย จูบด้วยนะ
แล้ว
จูบกันด้วย
อ่า
แล้วเรื่องการงานจะ
เนี่ย
ดีขึ้นไหมคะ
การงานจะดีขึ้น
จะดีขึ้นไหม
การ
ไหม
ของตัวคุณปัดเอง
งานของคุณเมื่อกี้คุณได้ไพ่ราชินีพระจันทร์
อืม
ราชินีพระจันทร์การงานจะดีขึ้นเรื่อยๆแต่ใช้เวลาประมาณ2 เดือน นะแล้วจะดีขึ้นเอง
อืม
อ๋อ
ช่วงนี้เงียบๆนิ่งๆไว้แล้วก็ทำไปตามหน้าที่ของเราเดี๋ยวจะดีขึ้นเองจ้ะไม่ต้องกระตกกระตากไม่ต้องคิดมากนะ
ไม่ต้องอยากอยู่คนเดียวตัวมอบความรักให้อีคนที่มันเกลียดเราขี้อิจฉาเราตอแหลใส่เรา มันเกลียดฉันใช่ไหมฉันก็ยิ้มให้มัน
กอดมันเลยแล้วก็จูบมันเหมือนไพ่ใบนี้เห็นปะ
มันเกลียดฉันมันตอแหลใส่ฉันก็ยิ้มให้
คุณพระ
อ๋อ
แล้ว
มันเธอแล้วเธอจะได้ความรักกลับมาคุณปาด
แล้วอนาคต ค่ะ แล้วอนาคตนี้มีโอกาสได้ทำส่งออกไหมคะ
ส่งออกหรือเปล่า
อนาคตได้ทำส่งออกไหม
ไม่ได้ทำนะคุณป่าเรื่องส่งออกเนี่ยพักไว้ก่อนนะจ๊ะ
ยังดวงยังไม่มาใช่ไหมคะ
ยังไม่มาไปแต่งงานก่อน
อ่า
<laughs>
เธอแต่งงานก็เลิศแล้วนะ
เออ
รอก่อนรอก่อนโอกาสข้างหน้านู่นอาจจะมีอีกก็ได้เนาะแต่ตอนนี้อย่าพึ่ง
ใช่จ้ะ ดวงตอนนี้ยังไม่ได้นะ
ใช่ทำอะไรอีกคุณปาด
ไม่เอาค่ะ ไม่ ไม่ค่อยมีแล้วค่ะว่ามีข่าวดีทั้งนั้นเลย
อ๋อ อ่า
มีแต่ของดีๆงั้นถามเรื่องสุขภาพให้นะ
ค่ะ
จ้า
สุขภาพช่วงนี้หรอสุขภาพช่วงนี้ไม่มีปัญหาอะไรเลยสุขภาพแข็งแรงดีคุณป่า
เธอเลิศมากเลยคุณปาดเธอเป็นผู้หญิงที่ดีมาก perfect
เธอเหงือกสีชมพูอ่ะ เออเธอสุขภาพ
อืม
ไปหมดทุกอย่าง
ดีอ่ะ
อยากสุขภาพดีต้องใช้ minnyd ด้วย
ผู้ชายก็ดี อา
ชอ่บหมอซีตรงนี้แหละค่ะยี่มินนี่ดีไปอีก
อย่าลืมนะคะเป็นลูกค้าminnydคุณปัดค่ะต่อเนื่องกันไปเรื่อยๆที่ 021049044 ชีวิตดีหมดแล้วเนาะหน้าเราต้องเปล่งปลั่งกับการเป็นเจ้าสาวนะ
โอ้
อ่าใช่
เลิศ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 
ขอให้โชคดีตลอดไปเลยค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณปาด
สวัสดีจ้าคุณป่า
เออเลิศเลิศเลิศ
100 ครั้งนะหมอซีพูดตรงๆพี่มิ้นเท่าที่เราดูกันมาหลายๆคนจะพบกับปัญหา
อืม อืม
ความเครียดไมเกรนความรักไม่กิ๊กงานหนี้สินเงินหมุนไม่ทันการงานไม่รุ่ง
อืม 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 เออแกอย่าดึงเข้าตัวเองก็ดึงออก
เอาดึงออกดึงออกดึงออกเออเออเออ
เออ เออดึงออกดึงออกดึงออกเออ
แต่นี่ก็ถือเป็นเคสดีๆ
ใช
เนาะ
่ใช่
เนาะเพราะฉะนั้นนี่แหละหมอซีมันขึ้นอยู่กับการทำบุญด้วยใช่ไหม
อืม
ถูกต้องมันดวงของแต่ละคนเนี่ยจะไม่เหมือนกันแต่ละคนจะมีแผนที่ชีวิตแตกต่างกันอยู่
อืม
ค่ะ
อืม
คือมันเป็นกรรมที่ทำมาตั้งแต่อดีตชาติมาส่งผลถึงปัจจุบันนี้
อื มเอาอย่างนี้ตอนนี้ระหว่างรอสายลูกค้ามินนี่ดีรายต่อไปนะคะเราจะถามหมอซีดีกว่าว่าถ้าเราอยากจะส่งเสริมตัวเองให้เราแบบร่ำรวยค้าขายเงินคล่องมีเงินเข้ามาไหลมาเทมาอย่างเงี้ยเราต้องทำบุญแบบไหนดีคะ
อืม โบราณท่านว่าไว้ว่า อยากสวยให้ถือศีลอยากมีกินให้ทำทานอยากมีปัญญาให้ภาวนา
อืม ค่ะ อืม
นะ การให้ทานจะส่งเสริมดวงของเราให้ร่ำรวยยิ่งขึ้นให้มีเงินมีทองไหลมาเทมาแต่ถ้าอยากเกิดมามีรูปร่างหน้าตาที่สวยผิวพรรณดี
อืม ค่ะ
นะต้องถือศีลห้าให้ครบถ้วนแล้วก็
อืม
ถวายมินนี่ดี
น่ารักที่สุด
นี่ไงพี่มิ้นข้อ5นี่ไม่ได้เลยนะ
รถ ตรงนี้
อย่าให้เห็นฟังกี้วันศุกร์นะ
ฟังกี้ก็ฟังกี้ฉันตื่น8
ยัง
โมงตอนคืนฉันโปะมินนี่ดีตื่นเช้ามาหน้าฉันยังเด้งคนจับไม่ได้
อ่า
ถึงว่า
เป๊ะเลยเป๊ะเลย
ว่าฉันไปฟังกี้มา
เลิศอย่างนี้คุณผู้ชมค่ะแน่นอนถ้าเราจะใช้ชีวิตแบบสุดกระหน่ำ
อืม เออ
summer sale
จริง
เราก็ต้องเลือกตัวช่วยดีๆ
เพราะตื่นตี 4ทุกวันตี 4ตี 5ทุกวันตอนคืนเนี่ยก็รีบนอนพอคืนวันศุกร์ปุ๊บไม่ได้สิมันเป็นคืนของเรา เราไม่ได้จะเชิญชวนให้คุณผู้ชมไปเที่ยวแต่คืนนี้นะคุณผู้ชมคืนวันศุกร์นะพาไปฟังกี้ด้วย
นั่นไง
นะ
แต่ต้องกลับมาบ้านแล้วพอกด้วย
มินนี่ดีเพราะตื่นเช้ามา
มินนี่ดีนะคะ
ชาวบ้านจับไม่ได้นะคะ ว่าเมื่อคืนไปสโลสเลมาตี 2ตี 4จับไม่ได้จริงๆ
หมอซีพูดถึงอย่างนี้นะใช้ชีวิตแบบกระหน่ำ
เลิศ
summer sale แบบพี่มิ้นเพราะฉะนั้นอยากให้ดูดวงโดยรวมของคุณผู้ชมที่รับชมอยู่ตอนนี้
เออ ค่ะ
นะคะบางทีอาจจะเพิ่งแบบว่าโทรสั่ง
อืม
อาจจะยังไม่ได้เข้ามาในสายของเราทันว่าช่วงนี้สิ่งที่ต้องระวังคืออะไร
สิ่งที่ต้องระวังก็คือตอนนี้นะเศรษฐกิจบ้านเราไม่ดีเรื่องของขโมยขโจร
ค่ะ
ควรจะล็อกหน้าต่างให้ดีเพราะไพ่ใบนี้หมายถึงว่ามีคนแอบเข้าที่หน้าต่าง
อ๋อ ไหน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 อ๋อนิสัย
นี่เห็นปะ หน้าต่างใช่แล้วก็มาขโมยเงิน
อืม วาย
ของเราไปนะต้องระวังเรื่องของขโมยขโจรแล้วก็
อ๋อ ค่ะ
บ้านควรจะเก็บจะล็อกให้ดีหรือฝากบ้านกับตำรวจไว้
อื
นะ
มเออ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 
ถูก
จะได้
เออ
ต้อง
ปลอดภัยนะจ๊ะ
แล้วก็นะช่วงนี้ก็จะมีหยุดยาวอีกแล้วไง
อืม
ก็ต้องระมัดระวังกันช่วงนี้ระมัดระวังขโมยขโจรให้ดีเข้าบ้าน
ถูกต้อง
นะคะไม่ใช่บ้านเราก็บ้านคนอื่นก็เป็นหูเป็นตาเป็นจมูกเป็นปากเป็นปอดเป็นม้ามให้เขานี่อ๋อ
โอ้ย เป็นเยอะ
เหรอ
แต่
ดูเฉยๆไม่ใช่ไปเข้าบ้านเขานะ
เออไปดูสังเกตสังกาเอ้ยเพื่อนบ้านเราเอ้ยคนนี้ไม่คุ้นเคยมันขึ้นหน้าต่างเนี่ยเออก็โทรบอกเพื่อนบ้าน
อย่า ใช่อย่างน้อยไม่ใช่แค่บ้านของเราข้าง
ใช่
เออ
เราบางทีบางคนบอกไม่เกี่ยวกับบ้านฉันฉันรอด <laughs> ฉันรอดแต่คุณผู้ชมมาขึ้นข้างบ้านเราได้วันหนึ่งเขามาบ้านเราได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นต้องเป็นหูเป็นตานะ
อืม อืม ใช่
เคยมีเคส
นั่นยังไงคะ
นั่งไง
ปลอมตัวเป็นคนตัดหญ้า
นั่น
โอ้
มาตัดข้างๆบ้านอีกคนข้างบ้านก็ไม่รู้นึกว่าคนตัดหญ้าข้างบ้านจ้างมาที่ไหนได้ขนเซฟเข้าไปหมดเลย
เลิ
โอ้โหเพราะฉะนั้นตอนนี้ภัยมาทุกรูปแบบเนาะก็
ศ
ใช่
ต้องพึงระวังนะคะแต่อีกหนึ่งอย่างที่ต้องระวังอย่าพลาดซื้อยังไงนะเจ้
จ้าสำหรับโปรโมชั่นของมินนี่ดีนะคะระหว่างรอสายลูกค้านะ 02-104-9044 นะคะสำหรับใครที่สั่งซื้อผลิตภัณฑ์มินนี่ดีคุณจะได้ดูดวงแบบเจาะลึกลึกลึกกับหมอสีขยี้ดวงอยากรู้เรื่องอะไรถามมาค่ะไพ่1ใบบอกเลยค่ะ1เรื่องอย่างชัดเจนไพ่2ใบคนอยากรู้2เรื่องไพ่10ใบคนอยากรู้10เรื่องโอกาสนี้เป็นโอกาสของลูกค้ามินนี่ดีที่จะได้ดูดวงกับหมอซีขยี้ดวงจริงๆ1ขวด 3,990 บาทลดเหลือ 1,900 ถูกมากแต่ถ้าคุณเพิ่มอีก300คุณได้ฟรีอีก1ขวดใหญ่ๆเต็มๆเหมือนกัน2ขวดแค่ 2,200 บาทสั่งซื้อตอนนี้ได้ดูดวงฟรีๆมีเฉพาะรายการสวยแซบเว่อร์เท่านั้นค่ะ 02-104-9044 ค่ะ
ใช่แล้วค่ะโอ้โหสุดยอดเล
นี่มาดูดวงให้เราคนละข้อดีกว่าหมอซี
ย ได้เลย
อยากรู้เรื่องอะไรเอ่ย
อยากรู้เรื่องความรัก แค่ความรั
ความรักหยิบมาหนึ่งใบจ้ะ
ก หยิบเองเลยเหรอตื่นเต้น
หยิบเองเลย
ได้จะให้ใครหยิบน้องเหรอ
โอ๊ ยตื่นเต้นนะเรื่องของความรักมันเป็นยังไงนะ
ให้คุณผู้ชมดูหน้าไพ่ก่อน
อะไรเลย
ฮึบ
ดูหน้าไพ่
ฮึบค่ะ
ซูมเข้ามาซูมเข้ามาใกล้ๆซูมเข้ามาจ้ะ
ซูมเลยเหรอหมอซีทำไม
ไหนซูมเข้ามายัง
ซูมซูมว้าย
นี่ เห็นไพ่ไหม
ทำไมมันนั่งเศร้าปากเบิ่นอย่างนั้น
เป็นรูปที่พี่มิ้นกำลังแก้ผ้านั่งกอดเข่าอยู่เหรอ
ทำไมนะหมอซี
ฉันอยากอยู่คนเดียว
แม่นยิ่งกว่าตาเห็น
อารมณ์อะอารมณ์มันอยากอยู่คนเดียวเลยเห็นปะไพ่ไปเนี้ย
ทำไมหมอซีแม่นอย่างนี้แล้วนี่คือใบอะไรอะคะ
นะ มันมีความกลัวอยู่ลึกๆข้างในแต่ว่าใจหนึ่งก็อยากได้ความรักใหม่ๆด้วย
ก็ยังปิดไม่สุดอะเนาะแบบ
อืม
อย่างเงี้ยแบบ
เนี่ย
อย่างเงี้ยเนาะ
ตายแล้วเธอ
ใช่
คือตอนนี้เป็นคนอยากอยู่คนเดียวมากเลยเพราะอยู่กันหลายคนแล้วปวดหัว
แล้วทำไมต้องหลายคนล่ะ
เออ ฮะ
ทีละคน
ที่เอาเหรอ
จะไม่เวียนหัว
จะไม่เวียนหัวหรอ
อยู่ลำพังเอ้ยกี่ตัวแล้วห้ามครบเป็น7ตัวโน้ต
หก
เดี๋ยวเขามารวบเลยนะคะอ่ะน้องไฟลู่บ้าง
เออนะ ไพลี่
อ่ะล่ะ
อยากรู้เรื่องอะไรจ๊ะ
สุขภาพค่ะ
ภาพค่ะ
สุขภาพช่วงนี้อ่ะ
มาสุขภาพมา
มันเป็นยังไง
ชอบช่วงนี้อ๋อมีปัญหากับการนั่งนะ
ทำไมน่ะก็ดูหน้าท่านั่งดิ
การนั่ง การนั่งเวลานั่งเนี่ยจะทำให้ปวดหลังปวดช่วงก้นเนี่ยได้
โอ้ จริงซึ่งน้องไพลี่ก็คิดว่าตัวเองเป็นคนที่นั่งปกติมากค่ะพี่มิ้น
อืม
รองเท้าสูง5 นิ้วนั่งไขว่ห้างบิดตูดสะโพกเพื่อแอนเข้าหากล้องและไฟ ไม่ปวดตูดเลยดูท่านั่ง
ล็อกแล้วค่ะตอนนี้ก็ต้องระวังนะจริงบางทีถ้าหมดรายการปุ๊บเราต้องนั่งเป็นปกติเลยนะซึ่งอันนี้เตือนแล้วกันหลายๆคนเจ้เวลานั่งรถหรือว่าแบบว่าไปในที่ไกลๆนั่งบนเบาะรถนานๆบางคนปรับเอนแบบว่า
ค่ะ จริงจริง
สบายใจแต่ว่าบางทีเนี่ยมันทำให้การจัดเรียงของกระดูกสันหลังมีปัญหาเพราะว่าลี่ก็ไปพบแพทย์มาแล้วมีปัญหาเกี่ยวกับหลังจริงๆ
อืม
อืม
เนาะ
ตอนนี้กระดูกสันหลังมันงอลงคุณพี่เพราะฉะนั้นตรงอะ
อืม เนี่ยมันเป็นปัญหาของคนที่มีคนขับรถให้
ไม่หรอก
ต้องขับเองแล้วหลังจะตรง
ขับเองเหยียบคันเร่งไม่ถึงสิ
ขับเองมา4 เดือนแล้วลำบากมากพูดเลย
และทำไมอยากอยู่คนเดียว
เพราะว่าอีกคนอยู่ด้วยมันขับรถไม่เป็น
เอาแล้ว
เลยอยากอยู่คนเดียว
นั่นไง
อยู่ คนเดียวกับตอนเย็นๆก็ไม่จะรู้จะเป็นยังไงยัง
พอ หยุด เอาล่ะค่ะคุณผู้ชมนะคะให้พี่มิ้นไปร้องเพลงกันก่อนถ้าครบตัวโน้ตเมื่อไหร่แล้วก็รวบเลยนะคะคุณผู้ชมวันนี้ค่ะได้พบความสนุกนะคะเคล็ดลับนะคะรวมถึงโปรโมชั่นเด็ดๆและยังแถมท้ายกันด้วยการดูดวง
ค่ะ
ดูโดยรวมให้กับคุณผู้ชมด้วยแต่ถ้าอยากดูแบบเจาะลึกนะคะเรื่องอะไรเราไม่จำกัดเลยทีเดียวนะคะเป็นลูกค้ามินนี่ดี
อ่า
ค่ะ
หน้าดีชีวิตดีจริงๆคุณผู้ชม
นี่นะคะวันนี้ต้องขอขอบคุณหมอซีขยี้ดวงค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณ
กัน
หมอซีวันหลังมาขยี้ดวงอีกนะ
ครับ ได้จ้ะ
ชอบมากไพ่หนึ่งใบนี้ปุ๊บฟัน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 ของแม่นยิ่งตาเห็น
งั้นตอนส่งท้ายเราเต้นท่าซักผ้ากันดีกว่าค่ะยี่อยู่โอเควันนี้เราสองคนลาไปก่อนแล้วนะคุณผู้ชมค่ะ
ได้โอเค สวัสดีค่
สวัสดี
สวัสดีค
ะ
ค่ะ
รับ